สวัสดีครับ คาร์ไบโปรดักต์นะครับ นำเสนอรีวิวอีกหนึ่งคันเป็น Honda City ปี 2020 นะครับ นี่นะฮะ สวยๆเลย City ปี 2020 ตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานคาร์ไบโปรดักต์นะครับ เราเป็นโรงงานเย็บนะฮะ เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับ นี่ที่เราอยู่นะฮะ เราผลิตหุ้มเบาะรถยนต์แล้วก็ปูพื้นรถยนต์ แต่คันนี้นะฮะเราจะมาดู หุ้มเบาะรถยนต์ที่ทำเป็นแบบสวมทับของเดิมนะครับ นี่ดูแทบไม่ออกเลยนะครับ ว่าเป็นตัวสวมนี่นะครับ สวมทับไปนะครับ ตรงข้างหลังนี่หัวหมอน3อันแล้วก็ใส่ทั้ง3อันนะครับสำหรับ Honda City เพราะเราตัดเข้ารูปตรงรุ่นเลยนะครับ ปี 2020 นี่ ด้ายที่ใช้เย็บก็เป็นด้ายไนล่อนอย่างดีนะครับนี่ด้ายไนล่อนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเลย นะครับ เราผลิตได้ตลอดนะฮะจะต้องการแบบสปอร์ตแบบแฟชั่นแบบ VIP ทำได้หมดนะครับเพราะเราเป็นโรงงานเย็บข้างหลังนะฮะเราก็ทำกระเป๋าสองข้าง นะครับในซ้ายขวานะฮะแล้วก็ หนัง ที่ใช้นี่นะฮะหนา1มิลเต็มนะฮะประกอบด้วยฟองน้ำ5มิลแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดอยู่ด้านล่างมีผ้าทีคอร์ดในตัวทำให้เหนียวนะฮะใช้ทนก็ด้วยผ้าทีคอร์ดตัวนี้นะครับจุดสังเกตของเราก็คือเครื่องหมายโลโก้อันนี้นะฮะเป็นเอกลักษณ์นะฮะเป็นลิขสิทธิ์ของทางเรานะครับ ดูด้านหลังแล้วก็จะมาให้ดูด้านหน้านะครับข้างหน้าเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ด้านหน้านะฮะหัวหมอนก็แยกส่วนนะครับพอเราตัดไปตาม เชฟตามทรงของรุ่น ทุกอย่างนะครับ สำหรับ City ปี 2020 คันนี้นี่นะครับ ชอบสีไหนนี่เราเป็นโรงงานเย็บมาถึงปุ๊บเลือกสีแล้วก็รอรับกันได้เลยนะฮะเราใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงเราก็ทำเสร็จแล้ว นะครับผมถ่ายให้ดูรอบคัน ว่า City 2020 นี่หน้าตาอย่างนี้นะฮะเวลาใส่เบาะแล้วนะของเดิมเป็นเบาะผ้าพอใส่เสร็จปุ๊บ จะออกมาเป็นอย่างนี้ นะฮะคันนี้เฉดสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลด้ายเหลืองทองนะครับนี่ครับ ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโออันนี้สำหรับ City สวยๆนะครับหรือว่าสนใจสีอื่นโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับหรือ add ไลน์ ID 0917099960 นะครับหรือโทรติดต่อได้ที่ 0809950637 ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ